สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่วิชาพุทธศาสนานะคะสำหรับครั้งก่อนนะคะ เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับหลักธรรมไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสารณียธรรมหก สังคหวัตถุสี่ แล้วก็วัฒนธรรมที่มาจากพระพุทธศาสนานะคะ ในวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรนั้นติดตามชมเลยค่ะสำหรับครั้งก่อนนะคะ เราก็ได้เรียนรู้ไปหลายๆหัวข้อแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเผยแผ่พระพุทธศาสนานะคะ จากประเทศเข้าสู่ประเทศเพื่อนบ้านนะคะ แล้วก็ความสำคัญของพระพุทธศาสนา ที่ช่วยเสริมสร้างความเข้าใจอันดีนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของความสำคัญของพระพุทธศาสนาต่อสังคมไทยในฐานะเป็นรากฐานวัฒนธรรมเอกลักษณ์และมรดกของชาติสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะเรียนในสองหัวข้อใหญ่ๆนะคะ คือความสำคัญของพระพุทธศาสนานะคะ กับการพัฒนาชุมชน การจัดระเบียบสังคมสำหรับหัวข้อในวันนี้นะคะ ก็คือความสำคัญของพระพุทธศาสนากับการพัฒนาชุมชนและการจัดระเบียบสังคมนะคะเราก็มาดูความหมายของการพัฒนาชุมชนกันก่อนนะคะ การพัฒนาชุมชนเนี่ยก็หมายถึงการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะ ชุมชนให้มีความเจริญก้าวหน้านะคะ มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ สงบสุขร่มเย็นนะคะ ก็มีพระพุทธศาสนาเนี่ยเข้ามามีบทบาทในทางสังคมนะคะ เป็นที่พึ่งทางใจได้นะคะ และหลักธรรมก็มีดังต่อไปนี้ค่ะเราก็มาทำความรู้จักหลักธรรมที่มีชื่อว่านาถกรณธรรมนะคะสิบนะคะ ก็คือเป็นคุณธรรมสิบประการนั่นเองนะคะ คุณธรรมนี้นะคะก็สอนให้ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ เมื่อเราสามารถพึ่งพาตนเองได้นะคะ ชุมชนก็จะเกิดความเข้มแข็งตามมานะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ศีล เราควรประพฤติตนนะคะ ให้เป็นผู้ที่มีประพฤติมีความประพฤติที่ดีงามนะคะ มีความสุจริต รักษาระเบียบวินัยนะคะ แล้วก็ประกอบอาชีพสุจริตนะคะ ต่อมา พาหุสัจจะนะคะ ควรศึกษาในเรื่องที่สนใจนะคะ และศึกษาให้เกิดความเข้าใจที่ลึกซึ้ง สาม กัลยาณมิตรตานะคะ รู้จักที่จะเลือกคบคนที่ดีเป็นมิตรนะคะ เพื่อเกิดประโยชน์ในทางที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งแวดล้อมที่ดีทางสังคมนั่นเอง ต่อมาข้อที่สี่ โสวัจจัสสตานะคะ เป็นผู้ว่านอนสอนง่ายนะคะ คือรู้จักที่จะรับฟังเหตุผลแล้วก็ข้อเท็จจริงนะคะ เพื่อนำไปปรับปรุงแก้ไขตนเองนะคะ ให้ดีขึ้น ต่อมานะคะ เรามาดูประการที่ห้าถึงสิบกันเลยค่ะ ประการที่ห้านะคะ ก็คือกิง กรณีเยสุ ทักขตานะคะ คือรู้จักที่จะขวนขวายธุระส่วนของส่วนรวมนั่นเองนะคะ ช่วยเหลือ เอ่อ งานที่เป็นส่วนรวมนะคะ ข้อที่หก ธรรมกามตานะคะ คือเป็นผู้รักธรรมใฝ่ความรู้นะคะ คือสามารถเป็นที่ปรึกษาหรือสนทนาธรรมกับผู้อื่นได้นั่นเองนะคะ ข้อที่เจ็ด วิริยาลัมมพามพะนะคะ มีความขยันหมั่นเพียรนะคะ ละเว้นความชั่วนะคะ แล้วก็ไม่ละเลยในการปฏิบัติหน้าที่ของตนเอง แปดนะคะ สันตุตถีนะคะ มีความพอใจในสิ่งที่ตนเองมีนะคะ เก้า สตินะคะ มีสตินะคะ ไม่ดำเนินชีวิตด้วยความประมาทนะคะ มีความรอบคอบ และสุดท้ายคือปัญญานะคะ มีปัญญาที่หยั่งรู้เหตุผลนะคะ รู้ผิดชอบชั่วดีนะคะ ไม่ใช้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผล ต่อมานะคะ เรามาดูหลักธรรมที่มีชื่อว่า อปริหานิยธรรมเจ็ดนะคะ เป็นข้อปฏิบัติที่นำความสุขความเจริญนะคะ มาสู่ชุมชน มีการคุ้มครองเจ็ดประการดังนี้นะคะ ข้อหนึ่ง หมั่นประชุมเป็นนิจนะคะ สอง เข้าประชุมเลิกประชุมนะคะ ควรทำอย่างพร้อมเพรียงกันนะคะ สาม ไม่บัญญัติสิ่งที่ขัดต่อหลักการนะคะ สี่ เคารพนับถือและฟังความคิดเห็นของผู้ใหญ่ ห้า ไม่ข่มเหงรังแกหรือล่วงเกินผู้หญิง หก เคารพปูชนียสถานนะคะ และปูชนียวัตถุนะคะ เจ็ด ให้ความอารักขาคุ้มครองและป้องกันพระสงฆ์นะคะ ผู้ทรงศีลที่อยู่ในถิ่นนั้นนะคะ อย่างเป็นสุขค่ะ และนี่ก็เป็นภาพตัวอย่างนะคะ พุทธศาสนิกชนนะคะ ร่วมกันปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดนะคะ อ่า อันนี้ก็แสดงออกถึงความพร้อมเพรียงกันนะคะ แล้วก็แสดงออกถึงวัดที่เป็นศูนย์กลางและศูนย์รวมทางจิตใจนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ เรามาดูการจัดระเบียบทางสังคมกันนะคะ การที่สังคมเนี่ยจะมีความระเบียบความเป็นระเบียบเรียบร้อยได้นะคะ จะจำเป็นจะต้องประพฤติตามหลักของเบญจศีลนะคะ แล้วก็เบญจธรรมนะคะ ซึ่งมีดังนี้ค่ะ สำหรับหลักธรรมเบญจศีลนะคะ ก็ต้องควบคู่ไปกับเบญจธรรมด้วยนะคะ อย่างเช่น ข้อที่หนึ่ง การฆ่างดจากการฆ่าสัตว์นะคะ เบญจธรรมก็จะตรงกับเรื่องความมีเมตตานะคะ การงดเว้นจากการลักขโมย ก็จะคู่กับประกอบอาชีพสุจริตนะคะ การงดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม ก็จะคู่กับความสำรวมในกาม การไม่การงดเว้นจากการพูดเท็จนะคะ คือต้องมีสัจจะ การดื่มสุราและเมรัย การงดดื่มสุราและเมรัยนะคะ ก็จะควบคู่กับการมีสติสัมปชัญญะนะคะ ถ้าเราสามารถนำปฏิบัตินำหลักธรรมมาปฏิบัติได้นะคะ สังคมก็จะมีแต่ความสงบสุขนะคะ ร่มเย็นนั่นเองนะคะ